สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะเข้ามาแล้วนะอย่าลืมกดไลค์นะฮะอย่าลืมกดแชร์นะฮะอย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะฮะวันนี้ครับทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนฮะมาดูรถกระบะอันนี้นะ รถกระบะ BT 50 ครับปี 2013 ตัวนี้ฮะ วันนี้นะฮะทุกคนครับผมจะขายราคาตลาดนัดเลย เดี๋ยวขอเช็คราคาตลาดนิดหนึ่งว่าถ้าเกิดว่ารถสวยๆอ่ะอยู่เท่าไหร่ขอดูมือกล้องขอดูหน่อย เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับขอเช็คก่อนนะครับว่า ราคาตลาดรถของรุ่นนี้ขายเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบนะฮะจะได้ไม่เวอร์เกินไปนะฮะอ่ะส่องดูครับ ราคา BT ครับ BT 50 ครับปี 2013 ตัวนี้ขายอยู่ที่ 368,000 บาทนะฮะแต่วันนี้ผมบอกเลยฮะวันนี้เอาตลาดใหม่ วันนี้ผมจะขายราคาตลาดนัดเลย วันนี้รถเพิ่งได้มานะฮะรถเพิ่งได้มาแต่ว่าผมไม่เก็บงานนะครับผมไม่เก็บงานนะครับก็จะมี ริ้วรอยสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่ามันได้รถเดิมครับคันนี้ผมบอกกันนะบอก detail ก่อนรถคันนี้นะครับเจ้าของรถยกให้ครับ แต่ว่าผมไม่ปิดบัญชีมาแล้วครับผมเพิ่งได้เล่มมานะครับผมเลยมารีวิวให้ทุกคนได้ชมนะครับนี่ เล่มชุดโอนครบนะฮะผมให้ดูก่อนฮะเอกสารสัญญาเช่าซื้อนะฮะตั้งแต่มือเดียวป้ายแดงเลยนะฮะเห็นไหมครับนี่เอกสารของเขาครับ แต่ว่าวันนี้ผมไปปิดเล่มมาแล้วก็เพิ่งได้เล่มมานะครับเอามารีวิวให้ทุกคนได้ชมฮะวันนี้นะฮะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงครับราคาเบาๆราคาตลาดนัดเลยนะเดี๋ยวผมจะบอกทุกคนกันว่ารถคันนี้ผมขายเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะบอกหลังๆคลิปนะครับวันนี้ผมจะมารายงานให้ทุกคนได้ชมก่อนว่ารถมีเก็บงานกี่ชิ้นครับวันนี้ก็ขายตามสภาพนะครับ ภาษีผมต่อมาแล้วครับเพราะว่าภาษีขาด1ปีนะครับผมต่อมาแล้วเพื่อว่า จะได้เอารถไปโอนได้ถ้าเกิดว่าภาษีขาดนะครับ รถมันโอนไม่ได้นะครับ รถมันติดไฟแนนซ์อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนครับมาดูสภาพรวมๆกันครับ กระจังหน้าโอเคครับสวยงามนะครับถือว่าไม่ต้องเก็บงานนะแต่ว่ากันชนหน้านะครับกันชนหน้าต้องเก็บงานครับมีริ้วรอยสักนิดหนึ่งนะฮะนี่ตรงนี้นะฮะริ้วรอยฮะต้องเก็บงานครับตีไปเลยครับตีไปเลยเก็บชิ้นหนึ่งนี้ฮะตีไปเลย 1,500 นะครับกันชนหน้าชิ้นหนึ่งนะครับ 1,500 ครับฝากระโปรงครับฝากระโปรงมีสะเก็ดหินนิดหนึ่งฮะถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสนะครับ ก็คือไม่ต้องเก็บก็ได้ครับไปปั่นยาได้ครับปั่นไปขัดสีเอาครับไปขัดสีเอานะครับ ไฟหน้านะครับไฟหน้าไม่มีแตกนะฮะสามารถที่จะขัดสีได้นะครับมาดูฝั่งนี้เลยครับ ฝั่งนี้ ถ้าพูดถึงฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้คือ สามารถที่จะปั่นสีได้นะยางครับดูสภาพยางก่อน ยางครับ ยางพูดถึงดอกยังโอเคอยู่นะครับคัสซีสวยนะคันนี้นะเป็นรถบ้านครับมือเดียวป้ายแดงด้วยทุกคนครับ ใครที่กำลังหาอยู่เดี๋ยวผมบอกเลยว่าคันนี้สุดยอดคันนี้เดิมครับได้เดิมครับนี่ ไล่ดูฝั่งนี้เลยครับฝั่งนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะนี่มีบันไดนะครับบันไดเหยียบด้วยบันไดเหยียบขึ้นด้วยครับมีบันไดเท่ๆนะครับ ยางหลังถือว่าโอเคนะฮะ นี่ บางเดิมนะครับ บางเดิมนะฮะนี่ มาดูข้างหลังต่อครับ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังถือว่าได้เดิมนะครับ นี่ไฟท้ายไม่มีแตกนะ จะมีรอยตรงนี้สักนิดหนึ่งนะฮะนี่มีรอยตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะไฟท้ายซ้ายขวาไม่มีแตกนะฮะ ก้มดูยางอะไหล่ก่อน ยางอะไหล่โอ้ยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ นี่ ช่วงล่างถือว่าโอเคนะเห็นไหมครับ นี่ ไม่มีสนิมเลยนะครับ เห็นไหมครับ สภาพโอเคเลยนะฮะมาดูฝั่งนี้ต่อครับ ฝั่งนี้สีจะหมองนิดนึงนะครับ แต่ว่า สามารถที่จะไปขัดยาได้นะครับนี่ ยังได้บางเดิมอยู่นะครับ นี่ บางเดิมอยู่ครับมาดูข้างหน้าเลยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดฝากระโปรงให้ทุกคนได้ชมนะว่ารถคันนี้เดิมจริงป่ะครับ เดิมอย่างที่ผมพูดจริงไหมฮะวันนี้ผมเปิดให้ดูเลยครับ เดี๋ยวผมจะรายงานทุกจุดนะฮะทุกเม็ดเลยนะครับ มาเลยครับมาเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังทำรถยนต์มือสองนะที่ว่าดูรถไม่เป็นนะฮะ ก็กดติดตามได้นะครับ นี่ เปิดฝากระโปรงปั๊บนะฮะอันดับแรกเลย อันดับแรกส่องไปที่นู้นเลยครับ น็อตฝากระโปรงมีขยับไหม น็อตฝากระโปรงเดิมนะครับไม่มีขยับนะฮะไล่แก้มนี่มา ไล่แก้มมาน็อตไม่มีขยับนะฮะเห็นไหมครับ แล้วก็ไปดูที่ซุ้มก่อน ซุ้มมันมีเบียดมีชนไหมซุ้มได้เม็ดอาร์ตเดิมนี่สังเกตเนี้ยนี่เห็นไหม นี่ที่มือผมเนี่ยเห็นไหม นี่เม็ดอาร์ตเดิมนะครับไล่มาตรงคานครับถ้าคานของ BT 50เนี่ยตรงนี้จะมีตัวเลขนะนี่สังเกต AC ตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับนี่ AC ตรงนี้นี่ คานกับแก้มนะครับนี่ มันเชื่อมกันนะเห็นไหมครับนี่ไม่มีการเคาะไม่มีการตัดไม่มีการต่อไม่มีการอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ทุกคนครับนี่แล้วมาดูฝั่งนี้ต่อเลยครับมัน AC เห็นไหมครับกล่องเดิมโรงงานเลยฮะสติกเกอร์ก็อยู่ครบนะฮะนี่ สติกเกอร์หม้อน้ำเดิมนะครับเครื่องใสๆกิ้งๆอย่างนี้นะเห็นไหมครับนี่สภาพเครื่องก่อน หม้อน้ำก็ถือว่ายังไม่ดำนะครับนี่เห็นไหมครับมาดูฝั่งนี้ต่อครับ มาดูฝั่งนี้ต่อเลยฮะเห็นไหมครับน็อตไม่มีขยับนะครับเห็นไหมครับน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะเห็นไหมครับนี่ฝากระโปรงยังได้เดิมๆอยู่เลยนะฮะนี่นี่นี่มาลูบแก้มก่อนแก้มฝั่งนี้ก่อนนี่จับดูครับลูบๆดูน็อตมีขยับนะฮะสังเกตเลยน็อตไม่มีขยับเลยนะครับนี่ ซุ้มได้ซุ้มเดิมนะเห็นไหมครับสังเกตเลยดูเลยสังเกตเลยซุ้มเดิมแล้วอะไรป่ะ เครื่องไม่มีน้ำมันเยิ้มเลยนะครับเครื่องยังโอเคอยู่เลยนะครับแห้งๆอยู่นะครับนี่ แบตเตอรี่ยังใช้งานได้อยู่นะครับนี่ อันนี้นะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้เขาจะติดคิ้วมานะครับเขาจะติดชุดแต่งมานะฮะนี่ จับดูเลยฮะเห็นไหมครับนี่มันได้เดิมอยู่นะครับเห็นไหมครับนี่ยังได้เดิมนะครับได้เดิมฝากระโปรงเดิมนะฮะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยดีกว่าครับ ไหนๆเปิดฝากระโปรงแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้ดูเลยครับว่าเครื่องเสียงเครื่องนิ่มไหมเสียงเครื่องโอเคไหมเสียงเครื่องเคกไหมมา เดี๋ยวดูพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ครับเสียงเครื่องครับ เสียงเครื่องค่อนข้างจะนิ่มมากเลยนะครับ ทุกคนฮะเสียงเครื่องค่อนข้างจะโอเคเลยละครับ ผมบอกเลยนะครับ ผม confirm เลยคันนี้นะครับผม confirm เลยว่าเครื่อง 100%มากเลยครับ ที่ซื้อมานะฮะเจ้าของเขายกให้เลยนะเขายกหนี้ให้เลยนะฮะแต่ว่าก็ไปปิดบัญชีเอาเพราะว่าเจ้าของเขาไม่อยากเป็นหนี้แล้วเราก็เลยซื้อมาค่อนข้างจะราคาสูงนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะบอกราคาทุกคนหลังๆคลิปนะครับนี่ มาดูนี่ก่อน ดึงดูครับดึงดูเลยฮะ น้ำมันมีพุ่งไหมน้ำมันมีพุ่งไหม ไอขึ้นไหมไม่ขึ้นนะครับ เป็นรถตลาดที่แบรนด์รองนะครับ แต่ว่าคุณภาพผมบอกเลยว่าไม่แพ้ใครแน่นอนนะฮะ ไปดูฝั่งนู้นต่อเลยครับ ดูฝั่งนี้ต่อเลยครับ กระจกถือว่าใหญ่มากเลยนะครับ กระจกนี่ก็จะมีแต่งให้นะครับนี่จะมีชุดแต่งใส่มานะครับ นี่ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูเลยฮะโอ้ยสวยมากนะครับ เปิดประตูมาก็มีเสน่ห์แล้วครับ ผมเชื่อว่าคันนี้นะ ใครที่กำลังหาอยู่นะนี่ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับด้วยเนี่ยสีแต้มโรงงานยังอยู่เลยนะฮะเนี่ย ผมไม่อยากดึงเยอะนะครับเดี๋ยวปิดไว้ก่อนไม่อยากดึงเยอะเพราะว่าอะไรป่ะ คือรถมันใหม่รถมันเดิมอ่ะรถมันเดิมเงี้ยเราก็ไม่อยากจะดึงเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นแคปเปิดได้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่มาดูนี้เลยนี่มาดูนี่เลยนี่เห็นไหม น็อตประตูไม่มีขยับนะดูง่ายๆเลยฮะน็อตประตูไม่มีขยับนะทุกคนฮะนี่ เพจนี่มัดด้านะครับ อยู่ตรงนี้ฮะเห็นไหมครับ นี่ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะฮะประตูฮะประตูนี่ฮะ ประตูเนี่ย นี่ได้เดิมนะฮะเนี่ยเดิมเลยดูง่ายๆฮะแต่ว่าเขาติดคิ้วมานะฮะเนี่ยเขาติดกันรอยมานะครับ ดูแผงประตูก่อนใหม่ไหม สวยจริงๆนะฮะดูข้างในก่อนนะสวยไหม ใหญ่กว้างสวยโอ้โห นี่ ดูนี่ก่อน ไม่ยอมมาออกด้วยนะฮะนี่ ดูตั้งแต่ซื้อมาไม่เอาออกด้วยครับสภาพป้ายแดงภายในถือว่าสวยนะครับอ่ะ มาดูนี่ก่อนมาดูนี่ต่อเลยมาดูกระบะก่อน นะครับ นี่กระบะเดิมเนี่ย นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเม็ดอาร์ตเนี่ยอยู่ครบนะฮะกระบะเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนได้อย่างที่ผมบอกนะฮะทุกคนครับมันสามารถเปลี่ยนได้นะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เดิม แต่อันนี้มันมีรอยตรงนี้นิดหนึ่งนะครับทุกคนฮะไปเก็บงาน 1,000 บาทนี่ เก็บงานไม่แพงครับ 1,000 บาทถ้าเกิดว่าใครที่ทำรถยนต์มือสองอยู่เขารู้ผมรู้เลยว่าเขาอะน่าจะรู้ราคาเรื่องเก็บงานนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ทำนะฮะ ก็อาจจะค่อนข้างจะโดนราคาเรื่องราคาแบบ ราคาลูกค้าเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นเต็นท์รถเป็นพ่อค้าเนี่ย ราคาก็จะเป็นราคาต้นทุนนะฮะวันนี้คันนี้นะครับผมจะบอกนะฮะวันนี้ผมจะตัดราคาต้นทุนเหมือนกันนะครับ นี่มาดูข้างหลังนี่ก่อน มาดูฝั่งนี้เลย นี่ สังเกตเลย ดูกันครับเห็นไหมเม็ดอาร์ตเม็ดอาร์ตสวยไหมเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเม็ดอาร์ตโอ้โหเดิมนะครับ เดิมอ่ะดูยังไงก็เดิมครับทุกคนครับนี่มาดูฝั่งนี้ก่อนนี่สองข้างดูให้เหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับ นี่เม็ดอาร์ตอยู่ครบโอ้โหเม็ดอาร์ตรุ่นนี้เยอะมากนะครับ รุ่นนี้เยอะมาก ดูแม็กไลเนอร์ก่อนแม็กไลเนอร์เนี่ยของมาสด้าเลยครับ เอามาตั้งแต่ป้ายแดงนะฮะสภาพยังโอเคอยู่เลยนะครับ สภาพประมาณสัก 70-80%นะถือว่ายังโอเค บางทีซื้อรถกระบะบางทีบางครั้งนะฮะลืมนะครับ ลืมอะไรปะลืมเปิดเวลามีแม็กไลเนอร์นะฮะบางทีบางครั้งนะฮะข้างล่างนี้มันชอบผุนะ บางคนก็ถ้าเป็นพ่อค้าก็เอาไปเก็บงานนะนี่เอาไปพ่นเก็บงานหมดเลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือไม่ต้องเก็บนะครับ ขายอย่างนี้เลยครับ ขายแบบบ้านๆครับ ขายแบบลูกทุ่งลูกทุ่งฮะภูทรภูทรนิดหนึ่งนะฮะฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายก็ได้เดิมนะฮะเนี่ยดูไม่ยากครับ ฝาท้ายได้เดิมนะอ่ะไปดูต่อ ตัวนี้โอเคครับอ่ะไปมาฝั่งนี้ต่อเลย นี่ได้เดิมนะฮะเนี่ยนี่สังเกตดูตรงนี้ เม็ดอาร์ตอยู่ครบไหมนี่ตะเข็บเขาเนี่ยตะเข็บโรงงานเลยนะนี่อ่ะประตูฝั่งนี้ก็คือแบบว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะขัดสีเอานะครับมาดูประตูฝั่งนี้ต่อเลยครับ ดึงดูเลยฮะนี่ ดึงดูเลยฮะนี่ เห็นไหมครับเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะนี่ไล่เลยไล่เลยฮะไล่เลยนี่เม็ดอาร์ตอยู่ครบอ่ะเม็ดอาร์ตอยู่ครบสีแต้มโรงงานยังอยู่เลยครับ นี่ นี่ดูนี่นี่สีแต้มโรงงานยังอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมแล้วเปิดมา เปิดฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นเหมือนกันไหมมาดูสังเกตดูตรงนี้ นี่ สังเกตดูน็อตมีขันไหมน็อตมีขยับไหมน็อตเคยแกะไหมฝากระโปรงเคยแกะไหมนี่สีแต้มโรงงานยังอยู่ไหมนี่ยังอยู่นะครับ คันนี้ได้เดิมนะครับ ทุกคนครับคันนี้ได้เดิมนะฮะก็ดูภายในอ่ะมาดูคอนโซลข้างหน้าฝั่งนี้ก่อนคอนโซลฝั่งข้างหน้าฝั่งนี้ถือว่าสวยนะครับ สวยนะฮะเบาะเป็นสีดำนะครับ ทุกคนครับเบาะสีดำนะครับแล้วดูเพดานก่อนเพดานสวยอยู่นะครับ เพดานโอเคเลยนะครับมาดูฝั่งนี้ มาดูแคปมาดูเบาะฝั่งนี้ครับ เบาะฝั่งนี้ ทุกคนจะต้องเอาไปเก็บงานเองนะครับ นี่มันจะมีเบาะขาดๆนิดนึงนะครับ เห็นครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเบาะนะ คือเราสามารถที่จะเอาเข้าร้านเบาะแล้วก็คือสามารถที่จะเย็บได้เลยนะฮะสำหรับรถกระบะรุ่นใหม่นะฮะแคปเปิดได้นะฮะคือสามารถที่จะเปิดประตูเข้าไปได้ง่ายเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่เข้าไปง่าย ๆเลยนะฮะเห็นไหมครับ นี่ กว้างด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่คือสามารถที่จะแบบนะ นั่งหรือนอนก็ได้นะครับ สบายๆครับ ถ้าเกิดว่าใครมีลูกมีหลานเนี้ยสามารถที่จะนั่งกระบะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีคนแก่ที่บ้านเนาะก็ถ้าเป็นแคปธรรมดาก็มันจะเข้ายากนิดหนึ่งนะครับต้องพับเบาะนะต้องพับเบาะนะ แต่ว่าตัวนี้คือเปิดได้แคปเปิดได้ฮะสะดวกสบายขึ้นนะครับ ทุกคนครับ นี่สะดวกสบายขึ้นนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนครับไปดูไมค์ก่อนครับว่าไมค์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับโอเคอ่ะมาดูไมค์ดีกว่าครับ มาดูไมค์เลยครับอ่ะมาดูไมค์ก่อนครับ ไมค์ตัวนี้ฮะเป็นไมค์แท้เลยนะครับ ผมยืนยันนั่งยันนอนยันเลยครับว่าไมค์คันนี้แท้เลยนะครับ เพราะว่าคันนี้ผมไปซื้อกับเจ้าของเองนะครับ นี่ไมค์คันนี้วิ่งอยู่ที่ 185,929ครับผมครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปลองขับกันไหมไปลองขับช่วงล่างนิดหนึ่งดีกว่าไปเดี๋ยวเอาเล่มออกก่อนเดี๋ยวเล่มปลิวนะฮะไม่ได้ครับรถสำคัญเลยฮะถ้าเกิดว่าเล่มหายไม่สามารถที่จะโอนหรือว่าซื้อขายกันได้นะครับ นี่เล่มน่ะสำคัญเลยครับ เล่มเปรียบเหมือนนี่คือเงินนะโอเคปะเดี๋ยวไปลองขับดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกราคาให้ว่าผมจะขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ราคานี้นะครับ ผมบอกเลยว่า ถ้าเกิดหน้าเต็นท์เก็บงานที่สวยเนี่ยค่อนข้างจะแพงครับ แต่วันนี้ผมให้ทุกคนเลย เอาไปใช้เลยนะฮะไปทุกคนไปโอเคครับผมทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนครับไปลองคันนี้สักนิดหนึ่งนะฮะว่าอัตราเร่งของเขานะฮะเป็นไงบ้างฮะดูสิครับทุกคนครับ ผมไม่ได้โม้นะฮะผมก็คนหนึ่งครับที่ผมถ้าเกิดว่าผมเก็บงานที่สวยเนี่ยจัดไฟแนนซ์นะผมก็ขายราคานี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมขายเงินสดนะครับ ทุกคนครับอ่ะบอกทุกคนเลยดีกว่า เพราะว่าบางครั้งนะฮะบางคนไม่มีเวลาดูคลิปแต่จริงๆแล้วผมอยากให้ทุกคนดูคลิปก่อนนะครับเพราะว่าผมจะบอกรายละเอียดให้แล้วก็บอก detail ให้นะครับ ว่ารถเดิมรถไม่เดิมรถชนหรือไม่ชนมาแล้วรายละเอียดเขาเป็นยังไงครับ ผมอยากให้ทุกคนดูคลิปให้จบก่อนครับ วันนี้นะฮะผมตัดราคาให้ทุกคนไปเลยนะครับ ผมขายอยู่ที่ 299,000 บาทครับ จากราคาเต็มนะฮะเห็นไหมครับ จากราคาเต็ม 369,000 บาทครับ อันนี้คือราคาตลาดทั่วไปเลยนะครับทุกคนครับ แต่ว่าคันนี้นะฮะมันได้อะไรปะมันได้สีขาวครับ มันโดดเด่นตรงนี้ราคามันอยู่ที่สีนั่นด้วยนะครับ ทุกคนครับ สีสำคัญเลยนะครับอ่ะไปก่อนอื่นฮะทุกคนครับ เวลาขับรถอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไป test drive ก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวเช็ค rack พวงมาลัยก่อนนะครับ Rack พวงมาลัยนะฮะถือว่าไม่มีดังนะฮะถือว่าไม่มีดังนะฮะทุกคนครับ ก็ ไฟหน้าจอก็ไม่มีขึ้นนะครับ ปกติเลยนะครับ ไฟหน้าจอไม่มีขึ้นนะฮะ อันนี้คือไฟเบรกนะครับ นี่เบรกมือนะครับ ระบบเกียร์ของเขานะฮะเดี๋ยวอธิบายระบบเกียร์ของเขาก่อนนะครับ ระบบเกียร์ของเขาจะค่อนข้างจะสั้นกว่า รุ่นอื่นนะครับเนี่ยค่อนข้างจะสั้นกว่ารุ่นอื่นนะครับ ก็ 6 speed นะฮะแต่ถ้าเกิดเกียร์ถอยหลังฮะเดี๋ยวบอกนิดหนึ่งนะครับเกียร์ถอยหลังนะบางคนจะไม่เข้าใจนะครับบางทีบางคนไม่เคยใช้รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ถ้าเกิดว่าถอยหลังจะต้องดึงล็อกตรงนี้ก่อนนะครับ ดึงล็อกขึ้นถ้าปกติเป็นวีโก้หรือว่าเป็นดีแม็กเป็นอะไรทำเป็นรุ่นอื่นนะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่นก็จะตบมาทางนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็นี่คือถอยหลังใช่ไหมแต่ว่ารุ่นนี้ไม่ใช่นะครับ รุ่นนี้ก็คือต้อง ดึงล็อกก่อน ดึงล็อกขึ้นนะครับ แล้วก็ ดันเข้าไป ข้างหน้าแล้วก็คือมันก็จะเป็นเกียร์ถอยนะฮะเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ถ้าเกิดว่าเกียร์หนึ่งก็คือเป็นปกติเลยนะครับ ดันไปข้างหน้าปกติเลยนะครับ นี่ ออกตัวรถคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะ เสียงเครื่องโคตรนิ่มมากเลยเสียงเครื่องโอเคเลยมากเลย ระบบไฟเลี้ยวซ้ายขวาปกตินะฮะ ที่ปัดน้ำฝนนะฮะ น้ำ ปกติเลยนะครับ สภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์ฮะแค่ไปเก็บสีนิดหนึ่งครับไปเก็บงานนิดหนึ่งก็ถือว่า สวยเลย ถ้าเป็นพ่อค้านะครับ รถยนต์มือสองนะผมบอกเลยนะว่า คันนี้ก็สามารถที่จะเอาไปทำกำไรได้นะครับ เก็บงานเพิ่มต้นทุนอีกสัก ตีไปสัก 5-6,000 บาทนะครับ ก็สามารถที่จะ เอาไปจัดไฟแนนซ์นะครับ ไปขายต่อได้เลยนะฮะยังมีกำไรอยู่นะครับ ทุกคนครับ ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างออกตัวนะครับ ค่อนข้างจะพุ่งมากเลยนะฮะ อัตราเร่งนะครับ อัตราเร่งถือว่าปกติเลยครับ speed ดีมากนะครับ ช่วงล่างโอเคครับแอร์ระบบแอร์คือเย็นนะฮะ แอร์คือเย็นฮะเครื่องเสียงคือปกติเลยครับ ดังนะครับ เครื่องเสียงติดมาจากโรงงานนะฮะอัตราเร่งของเขานะฮะดีครับผมครับ นี่ ค่อนข้างจะปื๊ดปื๊ดเลยนะครับ มันเป็นรถแบบว่าสภาพโอเคฮะสภาพ 100%นะฮะทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มาดูคันนี้นะครับ ผมเชื่อเลยถ้าเกิดว่าไม่ติที่สีนะ ไม่ติที่มันเป็นริ้วรอยนะฮะ ดูที่สภาพเครื่อง ดูที่ภาพความเดิมของเขานะฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะหนีไม่ออกนะคันนี้ แล้วมาเจอราคา 299,000 ด้วยผมถือว่าราคานี้สามารถที่จะจับต้องได้นะ ราคาค่อนข้างจะถูกนะทุกคนฮะ โอเคครับผมทุกคนฮะเดี๋ยวเร่งให้ดูนะครับ นี่อัตราเร่งของเขานะฮะนี่ ผมจะวิ่งได้ไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าผมสัมผัสได้นะครับว่ารถคันนี้ มันโอเคจริงๆนะครับ ทุกคนครับไม่ได้โม้นะฮะ โอเคครับผมทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคันนี้ยังไงนะครับ เบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคันนี้อยากรู้รายละเอียดเพิ่มนะครับ ทักไลน์มาครับ เดี๋ยวผมจะส่งรูปเพิ่มรายละเอียดเพิ่มให้ทุกคนได้ชมนะครับ ให้ทุกคนได้ดูนะฮะโอเคครับผมทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับทุกคน